สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องของวงจรไฟฟ้านะครับ3เฟส นะซึ่ง วงจรไฟฟ้า3เฟสเนี่ยนะครับคอนเซปต์การคิดเนี่ยก็จะเหมือนกับการคิด node analysis ทั่วๆไปเลยนะครับ โอเคเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีการต่อโหลดที่เป็น Y เป็น delta ที่ทำให้มันดูยากอะไรเงี้ยนะ โอเคครับก่อนที่เราจะเริ่มไปเริ่มทำโจทย์กันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการ บรรยายการดูเวกเตอร์นะครับของ phasor นะครับของแรงจ่าย แบบ Y ใช่ไหม แรงจ่ายไม่จะไม่ผิดเพียงจำได้ว่าไม่มีแบบเดลต้านะครับ มันจะมีแค่โหลดที่เป็นแบบเดลต้า นะก็คือถ้าเป็น y y ต่อกับ y เนี่ยมันก็จะง่ายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น y กับเดลต้าเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้การแปลงแบบหาอะไรนะหา v line ใช่ไหม line to line อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะยากขึ้นหน่อยหนึ่งในเรื่องการแปลง phasor นะครับ คราวนี้เนี่ยเรื่องนี้แนะนำว่าน้องอย่าพยายามไปรีบทำโจทย์ให้มันเยอะเลยถ้ายังไม่เข้าใจการเปลี่ยน phasor ของตัวแหล่งจ่าย นะครับเราพยายามเขียนพิสูจน์ซ้ำๆย้ำๆเยอะๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้เราแม่นและเร็วขึ้นนะครับแล้วเวลาแก้โจทย์พวกนี้ก็จะง่ายขึ้น นะโอเคก็เดี๋ยวจะลองพูดให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ นะคลิปนี้ก็ อาจจะแบบยังไม่มีการเตรียมตัวมากนะบอกน้องไว้ก่อนนะไอคลิปแบบเตรียมตัวอาจจะออกหลังจากนี้อีกยาวหน่อยนึงนะแต่ว่ามีคน request มาก็เลยทำให้ก่อนนะครับ จากความทรงจำ <laughs> ที่อยู่ในหัวนะครับจากแล้วก็ทบทวนมานิดนึง อ่ะ งั้นเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ในวงจรไฟฟ้านะครับแบบ3เฟสเนี่ยนะครับมันก็ คือเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4เส้นนะครับโดยตรงกลางเนี่ยเราจะมองว่ามันเป็น neutral นะครับ คือไอ้คำว่า neutral เนี่ยนะครับไอ้เส้นสีดำเนี่ยนะที่เขียนไว้เป็นเส้นสีดำเนี่ยนะครับเราจะมองว่าจุดมันเนี่ยนะ แบบนี้ครับ เหมือนกับอุ้ย อ๋อโอเค อันนี้ครับ ก็จะมองว่าเหมือนกับมันเนี่ยนะ มีศักย์ไฟฟ้าใช้คำว่าศักย์ไฟฟ้านะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง มี V เป็น0โวลต์นะครับเปรียบเทียบไปเฉยนะ โอเค ไอตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ neutral เนี่ยก็คือมี V เป็น0โวลต์ นะคราวนี้นะครับเฟส A B กับ C เนี่ยนะครับ เนื่องจากส่วนใหญ่วงจรพวกนี้มันจะเป็นวงจรที่แบบเป็นกระแสสลับถูกป่ะ นะเป็นกระแสสลับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของมุมเนี่ยมาเกี่ยวข้อง นะครับสังเกตตัวสัญลักษณ์ก่อนนะอันนี้ไม่ต้องรีบแล้วกันเนาะนะครับเราจะเห็นว่าเครื่องหมายลบเนี่ยนะจะต่อกันอยู่ที่ตัว node ไอตัว neutral หมดเลยนะครับเห็นไหมลบลบลบของแรงจ่ายแต่ละอันเนี่ยนะครับมันจะต่อเข้ากับ neutral นะ อันนี้เป็นแบบอุดมคตินะครับอันนี้เป็นแบบไม่อุดมคตินะ อันนี้คืออุดมคติเนี่ยแหล่งจ่ายจะไม่มีพวกตัวต้านทานที่เป็นตัว L เนี่ยอยู่เลยนะครับ คราวนี้อันนี้มันเป็นแบบค่อนข้างว่าเป็นโมเดลจริงที่แบบว่ามอเตอร์เนี่ยมันจะมีขดลวดใช่ป่ะ มันจะมีความต้านทานตรงนี้ก่อนที่ ไฟฟ้าที่มันผลิตได้เนี่ยจะไปจ่ายจริงๆนะครับโอเค ก็สังเกตอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไอ้ขั้วลบเนี่ยนะครับขั้วที่เป็นศักย์ไฟฟ้าต่ำเนี่ยต่ออยู่กับ neutral นะครับแสดงว่าจุดนี้เนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าเป็น0นะครับทั้ง2วงจรเลยนะ โอเคเรามาดูแบบ ideal แบบอุดมคติก่อนนะครับว่ามันคิดยังไงนะ ก็ ไอ้ขั้วเนี่ยนะครับ node เนี่ย node A prime เนี่ย node B prime แล้วก็ node C prime เนี่ยจะเป็น node ที่จะต่อไปยังโหลด นะครับ คือพูดง่ายว่าถ้าเกิดตรงนี้มีศักย์ไฟฟ้าเป็น0ใช่ไหม ไอ C เนี่ยอาจจะเป็นแบบอะไรนะ V เท่ากับ100เท่าไหร่220โวลต์ป่ะ อันนี้จริงๆแหล่งจ่ายมันจ่ายมา ผลิตมานิดนึงเนาะเรามาค่อยปรับแรงดันสูงขึ้นแล้วค่อยไปอันนี้ทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวงงเอาเป็นว่า สมมุติว่ามันจ่ายสัก100โวลต์แล้วกันนะมั่วๆไปแล้วครับ อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็น V เท่ากับ100เหมือนกันครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น V เท่ากับ100เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันเนี่ยก็คือมุมนะ โอเคไอ้เรื่องมุมเนี่ยเดี๋ยวมาพูดกันคลิปถัดไปไม่ใช่คลิปถัดไปครับ ก็คือ หลังจากตรงนี้นะ ให้น้องดูก่อนว่านะครับว่า ตรงนี้เนี่ย node ตรงนี้มีศักย์ไฟฟ้าเป็น0นะครับ แล้วศักย์ไฟฟ้าที่จุดนี้เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย แหล่งที่มันจ่ายออกมา สมมุติว่า E A prime 0เนี่ยมีค่าเท่ากับ100โวลต์ใช่ไหม นะครับ ตรงนี้เป็น0ตรงนี้มีศักย์ไฟฟ้า100โวลต์นะครับ แสดงว่าเส้นนี้ทั้งเส้นเนี่ยจะมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ100โวลต์ทั้งเส้นถูกปะ โอเค อันนี้ไอตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็มีศักย์ไฟฟ้าเป็น0นะครับ ตรงนี้เนี่ยสมมุติถ้าเกิดตัวนี้มีค่าเท่ากับ100โวลต์ จุดนี้ก็จะมีศักย์ไฟฟ้าที่เป็น100โวลต์เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะอันนี้คือความต่างศักย์ถูกไหม โอเคนะครับ อันนี้เราต้องรู้กันนี้ก่อน แล้วไอ้ศักย์ไฟฟ้าตรงนี้ก็จะวิ่งเท่ากันทั้งเส้นนะครับ ไปยังโหลดนะ ในกรณีที่แบบว่าเราเรียนเบื้องต้นนะครับ มันจะเท่ากันไม่มีตัวต้านทานที่ขดลวดถูกไหม โอเค คราวนี้เรามาดูตรงที่มันเป็นแบบโมเดลจริงบ้างนะครับ สมมุติว่า กำลังไฟฟ้าเนี่ยผลิตขึ้นมาได้101เนี่ยนะครับ101เนี่ยสมมติอันนี้จริงๆต้องมีมุมนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ได้100โวลต์เนี่ยนะ ตรงกลางเนี่ยเป็น neutral นะครับ เราจะมองว่าเป็น0ถูกไหมแสดงว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุดเนี่ยจุด B prime เนี่ยตรงเนี้ยก็คือ100โวลต์ ตรงนี้ก็คือ100โวลต์ ตรงนี้ก็คือ100โวลต์นะครับ มุมเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค แต่คราวนี้ก่อนที่มันจะจ่ายไปยังโหลดนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวมอเตอร์เองเนี่ยมันจะมีขดลวดเหนี่ยวนำใช่ไหมขดลวดเนี่ยพันกันอยู่เต็มไปหมดเลย ฉะนั้นในตัวมอเตอร์เองเนี่ยมันจะทำการเขาเรียกนะดึงพลังงานออกไปก่อนนะครับ จะมีการสูญเสียพลังงานกับตัวขดลวดของมอเตอร์เองนะครับ โดยพลังงานที่สูญเสียเนี่ยจะถูกจำลองโดยขดลวดตัวนี้นะครับ ใช้เป็นอะไรนะ reactance คือ ZD นะครับ อันนี้ก็มาจากเทคนะ ไม่รู้ว่า D คืออะไร <laughs> นะเป็นว่าเนี่ย ก็จะมีการสูญเสียพลังงานอะไรบางอย่างเนี่ยที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น energy เนี่ย loss ออกมานะครับพลังไอตัวเขาเรียกนะตัวนี้บวกลบใช่ไหมมี current ไหลออกมาเนี่ยมันก็จะเกิด delta V ถูกป่ะ delta V ที่หายไปตรงนี้นะครับ มันทำให้จริงๆเนี่ยตอนที่เราผลิตมาเนี่ยมัน101ถูกป่ะ มันก็จะมีการสูญเสียกันตรงนี้ไปเนี่ยทำให้ตรง B เนี่ยออกมาเนี่ยอาจจะไม่ถึง100นะครับอันนี้ก็จะน้อยกว่า 100 ที่ผลิตได้ เพราะว่ามันสูญเสียไปตามขดลวดตัวนี้ นะครับ โอเค อันนี้น้อง ฟังตัวนี้ไม่รู้งงเปล่าทำไมกระแสไหลออกเนาะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่มันไปต่อกับโหลดแล้วแล้วกันนะ อันนี้ฟังไปก่อนว่าถ้าเกิดมันเป็นโมเดลที่แบบจำลองของจริงเนี่ยนะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะมีขดลวดตรงนี้เนาะทำให้ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยแทนที่มันจะออกไปแบบเต็มๆ101มันจะต้องสูญเสียตรงนี้ก่อน นะครับ และอาจจะมีการเปลี่ยนเฟสนิดหน่อยด้วยนะ เพราะว่ามันมีตัว L ถูกปะนะครับ เดิมทีผลิตมาอาจจะเป็นมุมศูนย์พอถูกบิดปุ๊บอาจจะแบบ อะไรนะ เกิดการ lag นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ โอเค Lag หรือ lead นะ lag ใช่ป่ะเออนะครับ <laughs> คราวนี้อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับตัว E เนี่ยผลิตมา101นะครับ แต่ว่ามีกำลังสูญเสียนะ ก็ทำให้ความต่างศักย์เนี่ยหายไปด้วยนะครับ อาจจะมี delta V อะไรไม่รู้เนี่ยหายไปทำให้เวลาออกมาจริงๆ จ่ายไปยังโหลดเนี่ยไม่เต็มร้อยแล้วก็อาจจะมีมุมเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยแล้วด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างโมเดลจริงกับโมเดลที่เป็นแบบอุดมคตินะอุดมคติก็คือถ้าเกิดผลิต100ก็เอาศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจ่ายไปยังโหลด100เลยนะครับ ส่วนของจริงเนี่ยจะมีการสูญเสียนะครับ ซึ่งถามว่าเวลาจ่ายไปยังโหลดเนี่ยคำนวณยังไงก็ไม่ยากเนาะ ก็ เหมือนกับตรงเนี้ยตอนเนี้ยเป็น0ใช่ไหมอันเนี้ย101นะครับ แล้วก็ลบลบศักย์ไฟฟ้าตรงนี้หายไป มันก็จะได้ศักย์ไฟฟ้าที่จุดนี้ แล้วเวลาเราคิดไปยังโหลดเนี่ย เราจะเอาศักย์ไฟฟ้าที่จุดเนี้ย ที่จุดนี้ แล้วก็ที่จุดเนี้ยไปคิดนะครับ เราจะไม่เอาที่ผลิตได้ โอเคนะ ก็พื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องมุมกัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแบบ positive sequence กันก่อนเลยแล้วกันนะ จริงๆ มันมี positive กับ negative นะครับ ถ้า positive ก็เป็นลำดับ A B C นะครับ A B C นะครับ เฟส A B แล้วก็ C นะครับ อันนี้เราไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะมี D E F อะไรหรือเปล่านะ เพราะว่า โลกเรานะครับ จะเรียกว่าโลกเลยก็ได้มั้งนะครับ ทุกประเทศจ่ายไฟแบบนี้หมดมั้งเนาะแต่ไม่รู้ว่าประเทศไหนไม่จ่ายหรือเปล่านะแต่ประเทศไทยเราเนี่ยใช้อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีแค่3เฟสนี่แหละ เพราะว่า เวลามอเตอร์มันหมุนเนี่ยมันมุมละ160เนี่ยมันสวยดี เอ้ย120มันสวยดีนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูความหมายกันก่อนนะครับ IVP นี่คือ Vmax ที่แต่ละตัวใช่ไหมแต่ละเฟสมันผลิตได้นะครับ คราวนี้ความหมายของ AN ก็คืออะไร AN ก็คือศักย์ไฟฟ้าที่จุด A เทียบกับ neutral นะครับศักย์ไฟฟ้าที่จุด A คือตรงนี้ นะครับ เมื่อเทียบกับ neutral ตรงนี้นะจริงๆ ตรงนี้เป็น A A กับ A prime มันเป็นอันเดียวกันนะครับอันนี้ เขียนในกรณีที่มันมีโหลดนะ แต่ว่าอันนี้เอาไอเดียมาให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ ถ้าเรา reference ว่าให้ A เนี่ยนะครับ เราบอกว่าไอ้แรงจ่ายตัวนี้นะไอ้แรงจ่ายกระแสสลับตัวนี้นะครับ เนี่ยจ่ายเท่ากับ VP แล้วก็มีมุมศูนย์ นะครับ ไอตัว B เนี่ย A เนี่ย A มันนำ B นะครับ A มันนำ B นะ ถ้าเป็น positive นะครับ A B C เรียงตามอักษรเลย ถ้าเราเขียน phasor เนี่ย เราเขียนตัวเนี้ยวิ่งมาก่อนเนี่ยนะครับ มุมศูนย์นี่นะ อันนี้คือมุมศูนย์ใช่ไหม นะครับ มันเป็นอย่างนี้ มันไม่เกี่ยวอะไรกับรูปนะ ที่แบบรูปมันขึ้นมา 120 มันต้องเป็น 120 หรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ มันมีขนาดเท่า VP แบบ VP แล้วก็มีมุมศูนย์ จำคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหม ที่พี่แบงค์บอกว่าอะไรนะไซน์ตรีโกณอะที่แบบแปลงไซน์เป็น cos อะไรเงี้ยครับ เวลามันวิ่งเนี่ยนะครับเขาจะมองว่ามันวิ่งทวนเข็มนาฬิกา นะเวลาวิ่งทวนเข็มนาฬิกา อันนี้คือของ A ใช่ป่ะ ของเฟส A นะครับ VAN คราวนี้ถ้าเป็นของตัว B เนี่ยเห็นไหม A มันนำ B นะ ถ้าเกิดเป็น positive เนี่ย A มันจะนำ B นะพยายามพูดซ้ำๆให้จำได้ ฉะนั้นเวลามันวิ่งทวนเข็มเนี่ย B มันวิ่งตามใช่ไหม เวลา B วิ่งตามมันต้องวิ่งอย่างนี้ครับ มันต้องตามมาอย่างนี้ คือ A เนี่ยวนขึ้นไปก่อนละ B มันถึงวนตามมา อันนี้คือ VBN นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเป็น phasor ของตัว B เนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไร VP มุม ลบ120 ใช่ปะ คือลบ110คือลงมาอย่างเงี้ยลบ120นะครับหรือเราจะเขียนว่าไอ้ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับอะไรนะ VP มุม240ก็ได้ นะครับเพราะถ้าเกิดเรานับแบบทวนเข็มเนี่ยไอ้นี่ก็ลงมา240หรือถ้านับแบบตามเข็มไอ้เนี่ยมันลงมา120ถูกไหมครับโอเคนะแล้วก็อย่างที่บอกครับเนื่องจากเป็น positive A มันนำ B B มันจะนำ C งั้น C มันจะวิ่งตามใครครับ C มันจะวิ่งตาม B ครับ คือเวลามัน phasor มันวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งทวนเข็มอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเหมือนกับไอเนี่ย B วิ่งไปวิ่งไปละวิ่งไปละไอนี่มันวิ่งหมุนตามมานะครับจริงๆเรามองว่าไอเนี่ยมันหมุนได้นะคือเหมือนกับไอตัวเนี้ยมันสามารถหมุนได้นะครับโอเคฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าอะไรเอ่ย จะได้ว่า VC VCN เนี่ยนะครับคือที่เทียบกับ neutral นี่นะ มันมีค่าเท่ากับ ขนาดของ P นะครับมุมกับ เท่าไหร่เอ่ย120ใช่ไหมเพราะว่าตามตำแหน่งเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นมุม0นะครับอันนี้มันเป็นมุม120อันนี้มันลงมา120อันนี้ก็จะติดลบใช่ไหมตามหลักตรีโกณที่เราบอกว่าถ้าทวนเข็มเป็นบวกเสมอนะครับโอเคเราก็จะได้ phasor ที่ถูกกำหนดมาแล้วว่า เนี่ยหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลย นะก็คือเหมือนกับไอ้ตัวนี้จ่ายไปก็เป็น VP มุม0ถ้าเกิดเป็น positive นะครับเราใครนำใครนะ A มันจะนำ B ถูกป่ะฉะนั้น B มันจะวิ่งตามให้นึกภาพตัวนี้ให้ได้นะครับให้เขียน0ให้ได้ก่อนแล้วเวลา B มันวิ่งทวนเข็มตามเนี่ย นะครับตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ VP มุมลบ120ถูกไหม นะครับแล้ว VC เนี่ยก็จะวิ่งตาม B นะครับก็จะเป็น VP มุมกับ120นะอันนี้การอธิบายตรงนี้ก็น่าจะทำให้น้องๆจำได้แล้วว่าใครมาก่อนใครมาหลังนะครับโอเค อ่ะได้ตรงนี้ปุ๊บตอนแรกเนี่ยกะจะไม่ทำโจทย์ให้ดูแต่ว่าถ้าเกิดพูดแค่นี้ลอยๆน้องๆอาจจะงงๆอะไรยังไงคิดยังไงเดี๋ยวไปลองดูตัวอย่างแบบ y y กันก่อนนะครับ y delta ยังไม่มีนะเอาเป็น y ต่อกับ y นะครับว่าคิดยังไง อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน ก็มาลองดูตัวอย่างกันนะครับถ้าเกิดเราต่อแบบ y y อย่างนี้นะ โอเค ก็หาทุกอย่างที่หาได้นะครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้เกิดแลบก่อนเลยเนี่ยนะ ก็ต้องรู้ว่านะครับ neutral กับ neutral เนี่ยที่มันเป็น n ตัวใหญ่กับ n ตัวเล็กเนี่ยนะ มันมีศักย์ไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่ครับ มันเป็นศูนย์จริงไหมมันเหมือนกับว่าจริงๆเนี่ยตรงนี้มันมีสายอะไรไม่รู้มันต่อเชื่อมถึงกันนะครับแล้วแบบถ้าเกิดกระแสเนี่ยที่มันวิ่งมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็วิ่งผ่านสายมาวิ่งผ่านสายมาลงมาเจอโหลดตัวนี้ครับพอผ่านเรียบร้อยแล้วมันก็กลับไปที่ loop เดิม เนี่ยมันเหมือนการพิจารณาแบบ nodal analysis เอ้ย K ใครนะ KV KCL ใช่ไหมครับแบบ3อันพร้อมกันเท่านั้นเองเพียงแต่ว่ามันก็มีเรื่องของมุมมาเกี่ยวข้องกันนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองอย่างนี้เห็นแล้วเราเข้าใจเนี่ยนะครับแบบนี้ก็ไม่มีอะไรเลยก็เหมือนกับที่เราเคยเรียนอ่ะนะมีแหล่งจ่ายตัวหนึ่งวิ่งไปปุ๊บเจอโหลดวิ่งกลับมาศักย์ไฟฟ้าตัวนี้เท่ากันเป็นศูนย์อย่างเงี้ย มันก็จบแล้วนะครับเพียงแล้วพอเราได้อันนึงมาที่เหลือมันก็ shift มุมไปดิอย่างละ120 120มันก็จบนะ โอเค ก็มาดูกันนะครับ ข้อนี้เนี่ย แน่นอนว่าโหลดที่เขาให้มามันต้องทุกตัวเท่ากันนะครับ ไม่งั้นยาก ตายแน่ๆนะระดับนี้ โอเค ตรงนี้ก็เท่ากับ 100 มุม 60 เท่ากันถูกไหมครับ อย่างที่บอกไอ้ neutral กับ neutral เนี่ยมันเหมือนกับต่อกันอยู่นะ เพราะศักย์ไฟฟ้ามันเท่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพิจารณาแบบแยกเฟส A มาก่อนนะครับ เอาเฟส A มาคิดก่อน บวกฟูฟับอ่ะลบ 200 นะครับ มุม 0 อันนี้เป็น RMS มาให้แล้วนะครับนะมีโหลดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ย neutral ตัวใหญ่อันนี้ neutral ตัวเล็ก ซึ่งศักย์ไฟฟ้ามันเท่ากันนะครับ แน่นอนกระแสเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้แบบตอนแรกๆที่คุยกันว่ากระแสมันยิงออกใช่ปะแน่นอนมันต้องปล่อยออกอยู่แล้วครับ เพราะมันจ่ายกำลังถูกไหม ตอนนี้ก็มีโหลดเท่ากับ 100 นะครับ มุม 60 นะ อันนี้ก็มี current นะครับ แน่นอนว่าค่า current ก็อะไร delta V ส่วนด้วยค่า Z ใช่ไหม impedance นะครับ delta V ก็คือเท่าไหร่เอ่ย 200 นะครับ มุมเป็น 0 แล้วก็ไอ impedance เนี่ยก็คือ 100 นะครับ มุม 60 หารกันแล้วได้ 2 มุมลบ 60 ครับ กระแสตัวนี้นะครับ กระแสที่เฟส A เนี่ยไหลมาอย่างนี้นะ มีค่าเท่านี้ครับ คราวนี้อันนี้คือ N อันนี้คือ A ถูกไหม ถามว่าอันนี้ถ้าเกิดอันนี้เป็น balance อันบอกว่า positive sequence ด้วยเนี่ยนะครับ phase A นำ phase B จริงไหม phase A นะครับ เดี๋ยวเขียนก่อน VAN เนี่ย V ที่มัน A เทียบกับ neutral เนี่ย จุดนี้กับจุดนี้เนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับ 200 ใช่ไหมมุม 0 ฉะนั้นถามว่า VBN เนี่ยมันวิ่งตามคือมุมเป็นไงครับ ลบ 120 ใช่ไหมที่เมื่อกี้วาด phasor นะครับ ถ้าเกิดมุม0อยู่นี่ใช่ไหมไอเนี่ยมันวิ่งวนไอนี่มันวิ่งตาม ฉะนั้นไอ้นี่ต้องลบ 120 เราลองคิดดูนะ ถ้าเกิดตัวนี้เป็นลบ 120 เกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ IA แล้วกันนะ เราลองดูกระแสที่วิ่งในเฟส B นะครับ ก็เป็น VB ใช่ไหมครับ มุมลบ 120 แล้วก็ไอตัวเนี้ยไอตัวโหลดก็เท่ากันนะครับ ก็หารด้วย 100 มุม 60 มันก็จะกลายเป็น 2 มุมลบ 180 นะ เราดูดีๆนะ เห็นมากระแสเนี่ยมันเป็นลบ 60 กระแสของ B มันเป็นลบ 180 คือเฟสของกระแสมันก็ยังวิ่งตามกันอยู่ด้วยมุมที่เท่ากันนะครับ ในกรณีที่มันเป็น balance ฉะนั้นนะเดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะมันหา IC ด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็ VCN แน่นอนว่าก็คือวิ่งตาม B อีกทีหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันวิ่งตามอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นมุมมันก็คือ 120 ถูกป่ะ เพราะตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มุมนี้มันคือ 120 นะครับ ฉะนั้นหากระแส IC นะครับที่ผ่านเฟส C เนี่ยก็คืออะไร กระแสเนี่ยมันไหลลงมาอย่างนี้ถูกป่ะ วิ่งมาวิ่งมาปุ๊บเข้า neutral ก็ neutral วิ่งกลับมา อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเฟส B เนี่ยก็วิ่งไปวิ่งกลับมา ฉะนั้นมันก็จะไปรวมร่างกันตรงเนี้ยเนี่ยบวกกันตรงนี้แล้วก็หายไป โอเค มาหา VC กันนะครับ ก็คือ VCN ใช่ไหมก็เขียนเป็นในนี่เลยกันครับ 200 มุม 120 นะครับ ส่วนด้วยโหลดครับ 100 มุม 60 ค่าที่ได้ก็คือเท่านี้ ก็ถ้าเกิดเราเขียนกับ phasor ของตัว I นะครับ ของตัว A ก่อนเลยนะลบ 60 มันมาอย่างนี้ แบบเป๊ะๆแล้วกัน <coughs> อันนี้นะครับ แล้วก็ตัว B เนี่ยมันเท่าไหร่ลบ180ใช่ป่ะ มันก็คืออยู่ตรงเนี้ย อันนี้คือ IA อันนี้คือ IB นะครับ แล้วก็ IC ก็คือมุม 60 ใช่ไหม ก็คือขึ้นไปแบบนี้นะครับ IC อ่ะ อันเนี้ย60อันติดลบใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้ ซึ่งแน่นอนเห็นไหมมุมมันอันเนี้ยมันห่างกันเท่าไหร่ครับ 120 อันนี้มันห่างกันเท่าไหร่ครับ 120 อันนี้มันห่างกันเท่าไหร่ครับ 120 ก็ มันก็ห่างกัน 120 เหมือนกับแรงดันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเอาแรงดันเนี่ยมาเขียนผสมเข้าไปใน phasor ตัวนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เนื่องจาก VA เนี่ย 200 มุม 0 ใช่ไหม VA อยู่นี่นะครับ VB มันเท่าไหร่นะ VB 120 ใช่ไหม VB ไม่ใช่ อันนี้ VC ดิใช่ไหมครับ VC คือ 120 ตรงนี้ แล้วก็ VB ตรงนี้นะครับ ก็สังเกตว่ากระแสของเฟสของใครของมันเนี่ย มันก็จะ lag ของ V ใช่ไหม current มันจะ lag V อยู่เพราะว่ามันเป็นตัวต้านทานแบบ L L เนี่ยจะทำให้ current เนี่ย lag แรงดันถูกไหมครับ เห็นว่า IC ก็จะ lag VC อยู่ 120 นะครับ IB ก็จะ lag VB อยู่ เอ้ยไม่ใช่ 60 ขอโทษครับ IC นะเดี๋ยวใช้สีแดงดีกว่า IC lag VC อยู่ 60 นะครับ IB lag VB อยู่ 60 IA lag VA อยู่ 60 ก็ตามนี้ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นแบบ Y Y ต่อกับ Y เนี่ยมันง่ายมากเลย ใช่ไหมเพราะเราบอกว่าไอแรงดันที่ตกคร่อมจุดนี้กับจุดนี้เนี่ย มันใช้แรงดันของแหล่งจ่ายได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเมื่อไหร่เราไปเจอโจทย์แบบเป็น y กับ delta นะครับเนี่ย y ต่อกับ delta เนี่ยนะครับไอแรงดันที่ตกคร่อมแต่ละอันเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่ v ตัวนี้ละ v ที่แบบตกคร่อมตัวนี้ละมันจะกลายเป็น v line เทียบกับ line เอานะครับ ซึ่งเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปต่อไปนะ อันนี้ก็เอามาให้น้องๆดูก่อนเผื่อใครฟังปุ๊บได้ไอเดียแล้วไปคิดต่อแล้วเป็นประโยชน์นะครับ สามารถอ่านได้เองก็ทำได้เลย แต่ถ้าเกิดยังงงๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ว่าเอ้ยพี่ขอแบบฉบับเต็ม อันนี้เดี๋ยวจะพยายามเรียบเรียงคำพูดให้นะ โอเคครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำโจทย์แบบ y ต่อกับ y นะครับสำหรับคนที่จะทำ y กับ delta เนี่ยก็แนะนำว่าแปลง delta เป็น y หรือเปล่าก็อาจจะง่ายขึ้นมั้งนะครับเดี๋ยวทริปถัดไปก็น่าจะวันจันทร์ไม่อังคารนะครับ เป็น y กับ delta มาทำให้ดูแล้วกัน โอเค ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่นั่งฟังกันมา มีคอมเมนต์อะไรความเห็นอะไรอยากจะให้เพิ่มเติม อยากจะให้ปรับปรุงอะไรเงี้ย สามารถบอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณครับ